โดยการผ่อนปรน ในการเพิ่ม ลอจิก ใน ในความคิดใน ในตัวของเราว่า สรรพสิ่งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ามันไม่มีอีกอย่างหนึ่งเป็นเหตุ ผลจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ามันไม่มีเหตุ ไฟจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ามันไม่มีควัน มันมีควันเกิดตรงไหนนะผลที่มันจะได้ตามมาก็คือการลุกไหม้ของไฟ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเรามีความเข้าใจอย่างนี้เราก็จะ รู้สึกว่าเราจะต้องเพิ่มทักษะอะไรในยุคการปัจจุบัน อย่างเช่น เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีสมาธิ ความจำสั้นอย่างเงี้ยนะคะอารมณ์จะฉุนเฉียวเกรี้ยวกราด โดยไม่มีเหตุผลบางกรณีนะคะ บางกรณีเด็กก็จะฉลาด เข้าใจเรียนรู้ได้รวดเร็ว มากโดยการอาศัยเทคโนโลยี อาศัยสื่อต่างๆในการเสพอย่างเช่นเข้าไป ศึกษาความรู้จาก YouTube จากช่องสื่อสารต่างๆอย่างเช่นการเรียนภาษาเงี้ยการเรียน Heritage อย่างเงี้ยประวัติศาสตร์เงี้ยมันมี มันมีแหล่งข้อมูลที่ ที่ เป็นวิดีทัศน์ เป็นความรู้เป็น อีบุ๊กเป็น เอกสารต่างๆที่เราต้องการอยากรู้และตอบโจทย์เราได้เลย มันก็ง่ายสำหรับผู้ที่มีความ มีความต้องการแล้วก็มีความใคร่อยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้นะคะอยากจะเข้าใจ ในเรื่องนั้นๆไม่ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ นะไม่ว่าแต่จะเป็นศาสนาไหนก็ตามคติไหนจารีตไหนสังคมไหนการเมืองแบบไหนวิชาอะไรนะคะ ก็สามารถเข้าไปศึกษาบนโลกออนไลน์ได้เกือบทั้งหมดแล้ว มันอยู่ที่ว่าใครจะไปปล่อยองค์ความรู้ที่ได้รู้เนี่ยเอาไปปล่อยไว้ในโลกออนไลน์อย่างเงี้ย ฉะนั้นการการเสพสื่อการเสพองค์ความรู้ต่างๆก็จะรวดเร็วในยุคการปัจจุบัน เรา เอ่อเป็น ผู้ที่มีอายุมากเนี่ยนะตั้งแต่สามสิบขึ้นไปเนี่ยอาจารย์ก็มองว่าอายุเยอะแล้วนะ สามสิบขึ้นไปเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะแล้วจะมาบอกว่า เด็กทุกวันหัวดื้อหัวแข็งไม่ฟังครูบาอาจารย์ไม่ได้นะคะเราจะต้องดูตาม ตามเวลาความเปลี่ยนแปลงโอกาสยุคการ แล้วก็ข่าวสารข้อมูลว่าทำไมเด็กคนนี้เขาถึง มีความ คิดอย่างนี้เขาเห็นอะไรมาเขาเข้าใจอะไรมาและความรู้มโนทัศน์ภายในใจลึกๆของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร นะคะ แล้วเราก็นำสิ่งนั้นมา วิจัยมาหาข้อมูลมาศึกษา แล้วเราก็จะหาทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างเช่นอารมณ์ของเด็กเนี่ยร้อน ฟังการสอนไม่ค่อยได้ นะคะสมาธิไม่มี เด็กไม่ค่อยอ่านหนังสือ เพราะอะไรเนี่ยเมื่อเรารู้เราก็จะเมื่อเราได้เป็นอาจารย์เป็นครูเนี่ยก่อนที่เด็กจะเข้าห้องเนี่ยเราก็จะให้เขาสวดมนต์เขาทำสมาธิแล้วก็ฝึกกระบวนการสติโดยให้เขาทำอะไรบางอย่างเพื่อเพื่อเป็นการฝึกสติในตัวของเขาเองเนี่ยเป็นกระบวนการเนาะ ค่ะนั่นแหละ อาจารย์ก็เลยมองว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความ ให้ความใส่ใจ นะคะในองค์ความรู้ต่างๆในสิ่งที่ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในยุค ปัจจุบันเนี่ยแล้วเราจะทำอย่างไรที่จะ ให้ทันโลกทันเหตุการณ์ได้ดังนั้นอันดับแรกเลยอาจารย์มองว่าตัวของเราเองเนี่ยคือต้องมีสติ ต้องมีธรรมะต้องมีความรู้ความเข้าใจเพราะธรรมะเนี่ยมันไม่มีกาลเวลา มันไม่มีสถานที่มันไม่มีกาลเวลาบ่ง